ทีมงานอู่เพชรการไฟฟ้า รับงานแต่ง
ขันหมากมาแล้ว ขันหมากมาแล้วมาแล้วน้องแก้วรับด้วยวันนี้คนสวยแต่งชุด
รับงานบวช
ยี่สิบเอ็ดมิถุนาที่ผมลาครั้งก่อนแต่ที่บวชแน่นอนบวชกันตอนปีนี้
รับงานคาราโอเกะ และงานพิธีต่างๆ มีงานครั้งคราวใดติดต่อทีมงานอู่เพชรการไฟฟ้า ที่ตั้งทำการบ้านเลขที่ หนึ่งห้าสี่ หมู่สอง ตำบลสามชุก อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี ติดต่อที่เบอร์ ศูนย์หกสอง เก้าห้าหนึ่ง สองแปดเจ็ดเก้า ขอขอบพระคุณท่านเจ้าภาพและผู้ติดต่อประสานงาน ทีมงานอู่เพชรการไฟฟ้า
Lovely.